เลสเตอร์งานเข้าส่อผิดกฎการเงิน มีรายงานจากเดอะเทเลกราฟนะครับรายงานว่าสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ครับจะทราบภายในสัปดาห์หน้าว่าเขาเนี่ยจะเจอตรวจพบข้อหาทำผิดกฎการเงินอีกหรือเปล่านะครับซึ่งเลสเตอร์เคยมีความผิดมาแล้ว1รอบนะฮะแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยก็พ้นผิดได้นะครับก็เคลียร์กันหลังบ้านเรียบร้อยแต่ล่าสุดครับเดอะเทเลกราฟบอกว่าไม่เกินอังคารหน้าครับเลสเตอร์จะทราบอีกครั้งว่าสโมสรเนี่ยผิดกฎการเงินเป็นหนที่2ในรอบ10เดือนหรือเปล่าถ้าเลสเตอร์มีความผิดจริงนะครับพวกเขาก็จะกลายเป็นอีกหนึ่งทีมครับที่โดนตัดแต้มเหมือนกับเอเวอร์ตันแล้วก็ฟอเรสต์เมื่อปีที่แล้วนะฮะซึ่งตอนนั้นเนี่ยเอเวอร์ตันกับฟอเรสต์โดนตัดแต้มกันไปเมื่อปีก่อนครับซึ่งเลสเตอร์อาจจะโดนเหมือนกันแล้วก็แน่นอนว่าสถานการณ์ไม่ค่อยดีเพราะกำลังหนีตกชั้นอยู่นะครับโดยกฎการเงินเนี่ยระบุว่าสโมสรนะครับห้ามขาดทุนเกิน105ล้านปอนด์ครับตลอด3ปีหลังแต่เลสเตอร์เนี่ยขาดทุนได้แค่83ล้านปอนด์เท่านั้นเพราะปีก่อนเนี่ยเขาหล่นไปเล่นในแชมเปี้ยนชิพดังนั้นเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้ครบเพดาน105ครับซึ่งเลสเตอร์เนี่ยประกาศไปแล้วว่าขาดทุนไป 92.5 ครับมันก็เกิน83มาประมาณนึงแหละแต่สุดท้ายเนี่ยเขาก็มองว่าน่าจะขายนักเตะแล้วก็น่าจะแก้ตัวหรือว่าพ้นผิดในข้อหานี้ได้หลังจากที่เลสเตอร์ตกชั้นไปเนี่ยเขาก็ขายนักเตะเพื่อเอาเงินเข้ามาสโมสรครับไม่ว่าจะเป็นฮาวิบานดูสบิลลี่ฮอลทิโมธีคาสตานะครับก็ขายรวมถึงได้ค่าชดเชยโค้ชจากเอนโซมาเลกาแล้วก็ทีมงานที่ย้ายไปคุมเชลซีด้วยครับรวมถึงนักเตะที่หลายๆคนที่เคยออกจากทีมไปเนี่ยทั้งยูริติลิมองจอห์นนี่อีแวนโซยุนซูเนี่ยก็ออกจากทีมไปทำให้เขาก็ประหยัดค่าใช้จ่ายลงไปได้ประมาณหนึ่งครับสุดท้ายเนี่ยตัวเลขเลสเตอร์เนี่ยมันเกินอยู่ประมาณ12ล้านปอนด์ก็ต้องรอดูนะครับว่า12ล้านปอนด์นี้เลสเตอร์จะแก้ไขอย่างไรหรือจะขายนักเตะเพื่อเคลียร์หนี้ตรงนี้ก็ต้องรอดูกันเพราะว่าถ้าขายไม่ได้เคลียร์ไม่ได้เนี่ยโอกาสโดนตัดแต้มก็ถือว่าสูงเลยเพราะว่ามันมีเคสทั้งฟอเรสต์แล้วก็เอเวอร์ตันมาแล้วก็เดี๋ยวต้องรอดูนะครับข่าวบอกว่าไม่เกินสัปดาห์หน้าถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ด้วยพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ